สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Auto Info วันนี้เราจะพาไปพบกับเครื่องบินสกัดกั้นรุ่นอนาคตที่ทั่วโลกจับตามองอย่าง MiG สี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมเทคโนโลยีเหนือระดับ ความเร็วเหนือจินตนาการและระบบล่องหนที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด บอกเลยว่านี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของวงการการบินทางทหาร ขีดขีดขีด E X T E R I O R ภายนอก MiG สี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์เฉียบคมแบบ hyper steel รูปทรงเพรียวบางใช้วัสดุคอมโพสิตผสมคาร์บอนไฟเบอร์รุ่นใหม่ เพื่อลด radar reflection เหลือระดับต่ำมาก ปีกแบบใหม่ช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำแม้ในความเร็วสูงสุด ส่วนช่องอากาศเวอร์ชัน สาม ดี Adaptive ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขณะทำความเร็วไฮเปอร์โซนิกทำให้ลำนี้ทั้งดุดันและล้ำยุคในทุกมุมมอง ขีดขีดขีด Performance สมรรถนะ หัวใจสำคัญของ MiG สี่สิบเอ็ด คือเครื่องยนต์ทูบินแรมไฮบริดที่สามารถผลักดันได้ถึงแมค สี่จุดสาม และในโหมดความเร็วสูงสุดสามารถแตะได้เกือบแมค ห้า ระยะการบินไกลขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ระบบตรวจจับเป้าหมายแบบ Quantum Radar รุ่นใหม่ช่วยให้ค้นหาได้แม่นยำในระยะไกล ส่วนระบบอาวุธรองรับทั้งมิสไซล์พิสัยไกลและอาวุธพลังงานนำวิถีที่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นความเร็วสูงระดับสตราตาทอสแฟร์ ขีดขีดขีด Interior ภายใน ห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยระบบ Smart Hologram Cockpit ที่สร้างภาพจำลองข้อมูลแบบ สามร้อยหกสิบ องศาลดการใช้ปุ่ม physical และเพิ่มจอสัมผัสหลายโหมดเบาะนักบินใช้วัสดุดูดซับแรงพิเศษ พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติทำให้นักบินปฏิบัติภารกิจระยะยาวได้อย่างสบายขึ้น ขีดขีดขีด Safety F E A T U R E S ความปลอดภัย MiG สี่สิบเอ็ด มาพร้อมชุดป้องกันเต็มระบบเช่น ระบบป้องกันรังสีจากการบินระดับสตราโทสแฟร์ ระบบหลบหลีกอัตโนมัติ เอ ไอ Auto Evasive ระบบป้องกันขีปนาวุธรอบทิศทาง ระบบช่วยร่อนลงฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพในสภาพอากาศรุนแรง ทั้งหมดนี้ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในเครื่องบินสกัดกั้นที่ปลอดภัยที่สุดในยุคนี้ ขีดขีดขีด Prices ราคา สำหรับค่าใช้จ่ายต่อเครื่องของ MiG สี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก อยู่ในช่วงประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับออปชันและระบบเสริมที่เลือกใช้ ถือเป็นเครื่องบินระดับท็อปที่ราคาสมกับเทคโนโลยีขั้นสุดยอด